ทำไมมันแหลกอย่างเงี้ย
แบงค์งั้นแบงค์เล่นล่าง งั้นแบงค์เล่นล่างก็ได้
เออ แบงค์ล่างปะที่เป็นสายแทงกับหมออะ โอ้โห
เอ้าตกลงให้ให้ตูเล่นไหนอะ
เล่นบนเล่นบนให้พิงเล่นล่าง
เล่นล่างปะ อ้าวชิบหาย
เอ้าตูเล่นบนนะ
จะเล่นบน จะเล่นบน
ทิ้งลงไปเลย
น้ำน้ำไม่คนเดียวก็ได้นะ
เฮ้ยตัวเหี้ยมาอุ้ยสุ ริวจะไม่ยุ่ง เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง
ไอ้วอนก็พูดไปเถอะ
เอ้าเออ
เฮ้ยแน่จริงดึงเข้าป้อมดิเออได้จริงถ้าใช้หนีเป็นน่ะดึงเข้าป้อมปอม
ทีมพิงไปล่างดีกว่าไปผมเล่นบน
ไม่เอา
ใครไปบนก่อนคนนั้นชนะโอเค
โอ้ ไม่เป็นนะอยู่บนเอาไงแล้วไง แล้วไงสุดแล้วไงสุด โอ้ย เอาปล่อยมันตายไป เราไม่ช่วยอยู่แล้ว อืมไม่ที่เก็บเกาะด้วยล่ะ
นี่ชา ติดใจซะแล้ว
ใส่ skill ทำไมอ่ะ
ใส่เล่นๆ
น่าจะ เฮ้ยหนีดิ
เอามันไม่ถนัดมันไม่ถนัด
เอ้ยเอ้ย อุ้ยเกาะไม่ทัน หนีดิหนีดิ
ผมจะมาช่วยพี่อ่ะ
โอ้ยรอฟืนแป๊บแน่นอนอยู่แล้ว
ตอนจบเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะนั่งสมาธิอุปการังดำนะ
ตีตีสิโอ้ยพลังอันแรงกล้า พลังพลัง
เฮ้ยไม่นั่งสมาธิ
พลังฤดูแห่ง
อุ้ย
จบ
เพลิง
กำลังจะพุ่งไปหานี่
เอา
เห็นนั่งสมาธิจบไหมเอา
เอชนะแล้ว
ไปไหนอ่ะ อ้าว
เอ
บอสไปไหนอ่ะ
ชนะด้วยดุนแห่งเพลิง โอเค จบไปด้วยดี